แบรนด์มิสซิสว้าวยืนหนึ่งด้านสินค้าอุปโภคการันตีคุณภาพด้วยรางวัล SO Awards สองพันยี่สิบสอง ยังคงเป็นแบรนด์สินค้าอุปโภคที่ยังคงครองใจคุณพ่อบ้านแม่บ้านอยู่เสมอสำหรับผลิตภัณฑ์ต่างๆจากแบรนด์มิสซิสว้าวไม่ว่าจะเป็นฟองน้ำอเนกประสงค์ สเปรย์ฉีดผ้า และที่สุดของผลิตภัณฑ์ชื่อดังของแบรนด์ที่ไม่มีใครไม่รู้จัก อย่างผงซักฟอกสูตรเข้มข้นมิสซิสว้าวที่ล่าสุดถูกรับคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลใหญ่แห่งปี จากสภาประชาสังคมแห่งประเทศไทย กับรางวัลแห่งความสำเร็จ ธุรกิจผลิตภัณฑ์คุณภาพยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจัดขึ้นไปเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา ณ โรงแรมอมรีดอนเมืองค่ะ
ค่ะ ชื่อออนธนัฐฐากรีเซฟเนอร์นะคะ เป็นประธานกรรมการบริษัทมิสซิสว้าวประเทศไทยจำกัดค่ะ
วันนี้มารับรางวัลรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะ ที่วันนี้ได้รับรางวัลนะคะในในด้านของผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ ก็ถือเป็นการการันตีว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ตัวผงซักฟอกมิสซิสว้าวระยะเวลา หนึ่ง ปีในเรื่องของคุณภาพที่เราควบคุมกันมา ก็ลูกค้าให้การตอบรับเป็นอย่างดี แล้วก็รางวัลนี้ก็ถือเป็นการการันตีอีกหนึ่งรางวัลค่ะ
และเห็นว่านอกเหนือจากผงซักฟอกก็ยังมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอีกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของ มิสซิสว้าว จะเน้นในเรื่องของการทำความสะอาดภายในบ้านในครัวเรือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟองน้ำมหัศจรรย์นะคะ ที่สร้างยอดขายให้เรามาตลอด สี่ ปีนะคะ สร้างยอดขาย ยี่สิบ ล้านก้อนมาแล้วค่ะ
อืมค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าพี่เริ่มต้นจากการที่เป็นแม่บ้านอยู่ต่างประเทศค่ะแล้วก็เราได้ใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการทำความสะอาดมาโดยตลอด
อืม
เราเลยมองว่าที่ประเทศไทยควรจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ได้มาใช้อะค่ะ เราก็เลยเริ่มที่จะทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ในประเทศไทยค่ะ
ขออนุญาตย้อนไปถามในช่วงแรกอะค่ะการทำการตลาดมันจะยากไหมคะเพราะมันจะแตกต่างจากพวกอาหารเสริมหรือว่าแบบพวก skincare อย่างเงี้ยค่ะ
ยากไหม พี่มองว่าไม่ไม่ยากเกินเกินความสามารถค่ะ
อืม
อ่าเราใช้ความจริงใจกับลูกค้าละค่ะ แล้วก็ใช้การรีวิวให้ลูกค้าเห็นอ่าโชคดีที่ผลิตภัณฑ์ของ มิสซิสว้าว อะค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วเห็นผลทันที ลูกค้าเลยตัดสินใจซื้อได้ง่ายค่ะ
อืมณปัจจุบันตอนนี้ตลาดต่างประเทศเป็นไงบ้างคะ
ตลาดต่างประเทศทางด้านนี้ก็ถือว่าเติบโตนะคะ
อืม
ตัวแทนจำหน่ายตอนนี้มีอยู่ทั่วประเทศนะคะ เทคนิคในการดูแลตัวแทนจำหน่ายคือเราดูดูแลกันแบบครอบครัวค่ะ แล้วก็ให้ตัวแทนจำหน่ายมีความรู้เพิ่มศักยภาพให้เขาค่ะ ให้เขาสามารถมีรายได้กันทุกคนค่ะ
วันนี้ตัวแทนมาอยู่ใกล้ๆแล้วมีอะไรอยากพูดกับตัวแทนไหมคะ
ก็ต้องขอบคุณตัวแทนจำหน่ายทุกคนนะคะ ที่วันนี้ให้การสนับสนุนแล้วก็เดินทางร่วมกับ มิสซิสว้าว มาตลอด สี่ ปีค่ะ ก็สัญญาว่าจะทำผลิตภัณฑ์ที่ดี แล้วก็พาแบรนด์ของเราไปสู่ระดับโลกให้ได้ค่ะ
ก้าวต่อไปของแบรนด์เตรียมเซอร์ไพรส์อะไรไว้ให้กับตัวแทนไหมคะใกล้ช่วงสิ้นปีแล้วหรือจะเป็นโปรโมชั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตรงนี้ก็ต้องขออุบไว้ก่อนแล้วกันนะคะ ในเรื่องของความเซอร์ไพรส์ ค่ะ ใครที่สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่าทดลองใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ก็สามารถสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ หรือว่าสามารถ add ไลน์ได้มี at sign นะคะ เอ็ม อาร์ เอส ดอท ดับเบิลยู โอ ดับเบิลยู หนึ่ง นะคะ หรือว่าทางเพจของบริษัทนะคะ มิสซีสว้าว Head Company ค่ะค่ะ ก็ยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ บอมอยากจะเชิญชวนทุกคนที่อยากจะเพิ่มรายได้นะคะ มีรายได้เพิ่ม ลองหาผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ ลองหาผลิตภัณฑ์ที่ทุกบ้านต้องใช้ไปลองเป็นไปลองจำหน่ายดูค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกว่าใช้ในครัวเรือนและทุกคนต้องใช้ทุกบ้านต้องใช้อยู่แล้ว การซื้อการขายจะค่อนข้างง่ายกว่า ทั่วไปค่ะ